สวัสดีครับคุณผู้ชมนั่นครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมปี 2567 ครับนี่จะมีอยู่ 6 คู่ 4 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับเชลซีพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับในเวลา 2 ทุ่มตรงครับเพื่อนมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในเวลา 2 ทุ่มตรงครับเพื่อนมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับไบรตันโฮฟอัลเบียนครับพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับเพื่อนมาครับเป็นลาลิกาสเปนครับอาลาเบสพบกับบาร์เซโลนาครับในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีครับคู่ต่อมานะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับพบกับไบเยิร์นมิวนิกครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นกาโซเลอิตาลีครับฟิออเรนติน่าพบกับเอซีมิลานครับในเวลา 01:45 นครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผม
ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างเชลซีพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเชลซีติดลมบนชนะ 5 เกมรวดทุกรายการครับแต่งานนี้ไม่ง่ายครับเมื่อเจอกับฟอเรสต์ฤดูกาลก่อนเคยบุกชนะพวกเขามาแล้วครับพวกงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้ไป2-3ครับในการเจอกันมาเชลซีชนะ 7 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 1 เกมเชลซีเหนือกว่าเยอะเลยครับถ้าที่ทางฝั่งเชลซีครับเอนโซมาเลสกายืนยันไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนอกจากริชเจมแบ็คขวากัปตันทีมพักยาวส่วนครานี่ชุกบูเอเมกาครับที่ป่วยนั้นปกติแทบไม่ได้ลงอยู่แล้วครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะลงชุดใหญ่ครับปรับทัพยกทีมในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกครับคาดว่าจะบวก4-2 ต่อ 3-1ครับโดยนำโดยโครพาเมอร์ครับที่ไม่ได้ลงทะเบียนเตะรอบลีกสเตจถือว่าพักไปแล้วในตัวครับลงประสานงานกับโนนี่มาดูเอเกเจดอนชันโชที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหน้าเป้าใช้งานของนิโคลัสแจ็กสันครับถ้าที่ทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนูโนเอสปิริโตครับได้ข่าวดีเมื่อมอร์แกนกิฟไวท์เพย์เมเกอร์คนสำคัญกลับมาจากการติดโทษแบนครับซึ่งทำให้วืดเกมไพ่ฟูลแลมคาบ้านมาในระบบ4-2-3-1ครับโดยเกมลุกอย่างแอนโทนีเอรังกาคามรัมฮัสซันอูรอยครับเด็กเก่าสิงห์บลูคิดบูดหน้าเป้าดีกรีทีมชาตินิวซีแลนด์ครับโดยแดนกลางจะวางเจมส์วอร์ดพาวเจ้าพ่อฟรีคิกที่ยืมมาจากเวสต์แฮมคุมเกมร่วมกับเอเรียสเอเดสันครับฟอร์มล่าสุดนะครับเชลซีอันดับที่ 4 เกมล่าสุดรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกเปิดบ้านชนะ KAA เกรน4-2ครับฟอร์มล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตันโฮปเบียนมา4-2ครับชนะ5เกมติดต่อกันในทุกรายการแข่ง 6 เกมชนะ 4 เสมอแพ้ 1ครับโดยเกมที่แพ้ก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังไม่เสียหายอะไรครับฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวครับอาจจะมีปัญหาในเกมรับที่เสียประตูไปเยอะ 2 เกมล่าสุดโดยโครพาเมอร์เกมที่แล้วซัดไปคนเดียว 4 ประตูเลยครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ 11ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟูลแลมมา0-1ครับฟอร์มล่าสุดในฤดูกาลนี้เพิ่งจะแพ้เกมล่าสุดครับนอกจากนั้นแข่งมา 6 เกมชนะ 2 เกมเสมอ 3 เกมแพ้ 1 เกมฟอร์มโอเคอยู่ครับเคยบุกไปชนะลิเวอร์พูลมาแล้วด้วยในเกมนี้ครับเชลซีต้องการ 3 คะแนนไล่ล่าจ่าฝูงเกมนี้เดินเครื่องเกมรุกเต็มที่ครับคงไม่ประมาทแม้ทีมเหนือกว่าครับทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเกมรับรอสวนกลับครับเจ้าบ้านยังเสียประตูมาอย่างต่อเนื่องครับส่วนเกมกลับมาดีมีเฮเช่นกันครับเกมนี้ครับว่าเชลซีเกมรุกบุกสมบูรณ์ครับน่าชนะได้แต่อาจจะเสียประตูต่อเนื่องครับสกอร์ได้ครับเชลซีชนะ3-1ครับฟันธงครับเชลซีชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูชี้ชะตากุนซือเอริกเทนฮากเกมนี้หนักไปครับเยือนถิ่นแอสตันวิลล่าที่เพิ่งจะสร้างชื่อเสยบไบเยิร์นมาหมาดๆในศึกยุโรปครับงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้ไป1-2ครับในการเจอมาแอสตันวิลล่าแพ้4เกมติดต่อกันช่วงหลังมาก็แพ้ตลอดเลยครับสถิติฝั่งแอสตันวิลล่าครับอูไนเอเมรี่ยังหมดสิทธิ์ใช้งานจอห์นแม็กกินกองกลางกัปตันทีมเจ็บแฮมสตริงส่วน3แข้งเช็คความฟิตทันครับเจคอบแรมซี่เรออนเบนรี่ไม่น่าจะได้มีส่วนร่วมครับด้านแมตตี้แคชแบ็คขวาเพิ่งหายเจ็บกลับมาติดทีมคงนั่งสำรองไปก่อนครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยใช้จอห์นดูรันหัวหอกดาวรุ่งฟอร์มฮอตล่าตะข่ายคู่กับโอริวัตกินครับสภาพที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอิริเตนฮากนะครับนายใหญ่เก้าอี้ร้อนน่าจะได้ตัวของคอบบี้เมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งคืนความฟิตหลังถูกพักในเกมยูโรปาลีกบุกเสมอปอร์โต้ครับเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเช่นเดียวกับมาครัสแรดฟอร์ดครับที่ฟอร์มดียิง1จ่าย1ก่อนถูกถอดแบบงงๆครับเมื่อกลางสัปดาห์ทั้งยังได้บรูโน่เฟร์นันเดสกัปตันทีมผ่านอุทธรใบแดงนัดแพ้สเปอร์คาบ้านครับคาดว่าจะมาหมบ 4-2-3-1 ครับให้โอกาสแฮร์รี่แม็กไกวร์ฮีโร่ตีเสมอโปรตุเกสได้ออกสตาร์ทแทนที่มาไตเดริกครับผมเกมรุกที่ใช้3ประสานอย่างอเรฮันโด กานาโชบรูโน่เฟร์นันเดสมาคาแรดฟอร์ดหน้าเป้ายังคงเป็นดามุสฮอยลุนและล่าสกอร์ต่อไปครับฟอร์สุดนะครับแอสตันวิลล่าที่5ครับเกมล่าสุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมา0-1ครับล่าสุดไปเยือนพลาดท่ากับอิปสวิชทาวน์เสมอไป2-2ครับชนะ6เกมจาก7เกมล่าสุดในทุกรายการเกมลีกแข่งมาแล้ว6เกมชนะ4เกมเสมอ1เกมแพ้1เกมฟอร์มกำลังร้อนแรงมากครับโดยเฉพาะจอห์นดูแลนหัวหอกดาวรุ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่14ครับเกมล่าสุดยูโรปาลีกไปเยือนปอร์โต้เสมอไป3-3ครับนำก่อน2ประตูเกือบแพ้ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เละต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์0-3ครับฟอร์สุดไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกันในทุกรายการเสมอ3เกมแพ้1เกมเกมรับมีปัญหาครับเกมรุกอาศัยแต่ความสามารถเฉพาะตัวเกมรับเสียประตูง่ายครับในเกมนี้ครับแอสตันวิลล่าเกมนี้หวังล้างแค้นแพ้มาอย่างต่อเนื่องครับเกมนี้เดินหน้าเกมรุกเต็มที่ press สูงเต็มที่ครับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ต้องการแพ้มาตั้งรับรอส่วนกลับมาการแรดฟอร์ดเกมนี้ครับว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยมีความมั่นใจเกินร้อยอัดปีศาจแดงได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ครับแอสตันวิลล่าชนะ3-1ครับฟันธงครับแอสตันวิลล่าชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างไบรตันโฮฟอัลเบียนพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับไบรตันหลังแพ้เกมแรกของฤดูกาลด้วยน้ำมือของเชลซียังต้องหางานหนักต่ออีกเกมรับมือกับสเปอร์ครับที่ฟอร์มกำลังฮอตเข้าเบรกเฮ5เกมติดเลยครับผลงานเจอกันล่าสุดนะครับเกมล่าสุดท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านชนะไป2-1ครับในการเจอกันมาไบรตันโฮฟอัลเบียนชนะ3เกมแพ้7เกมไบรตันโฮฟอัลเบียนสู้ไม่ค่อยจะได้ครับเมื่อเจอกันถ้าที่ทางฝั่งไบรตันโฮฟอัลเบียนครับฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์ครับได้ข่าวดีเมื่อกลุ่มแข้งเจ็บทั้งหลายอย่างบรายานคูด้าโชรีมาชเจมมิลเนอร์ครับต่างกลับมาซ้อมในสัปดาห์นี้ครับขณะที่โยเอลเฟดแมนครับแบ็คขวาชาวดัตช์หายเจ็บกลับมาเช่นกันเลยครับเราเช็คความฟิตของชิมอนอารินกราครับผมปีกไอวอรี่โค้ดครับตลอดจนยานพอฟานเฮอร์เคิร์กครับแล้วก็ชูอัลเปรโดครับที่ยังวืดต่อไปครับเขาใช้ระบบ 4-3-3 โดยมี3ประสานเกมรุกอย่างจอร์จินโยรุกเทนแดนนี่เวลแบ็กคารูมิโตมาช่วยกันยิงประตูเกมในวันนี้ครับทางทีมทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแอชปอตเตโกคูกับซอแวลไลกัปตันของชวนฮงมินเป็นนัดที่3ต่อเนื่องกันด้วยปัญหาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อครับแต่ในรายการของเดซินี่ อุโดกี้กับแบ็กซ้ายจอมบุกน่าจะคืนความฟิตหลังวืดยูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ครับเขาว่าจะเป็นระบบ 4-3-3 โดยมีสามสารเกมด้วยอย่างเบนแนนจอห์นสันโดมินิกโซลอนกี้ทิโมแวร์เนอร์ครับช่วยกันยิงประตูเกมในวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับไบรตันโฮฟอัลเบียนอันดับที่ 9 เกมล่าสุดไปเยือนเชลซีแพ้เลย2-4ครับฟอร์สุดเพิ่งจะแพ้เกมแรกของช่วงฤดูกาลครับแข่งมา 6 เกมไม่ชนะใครมา 4 เกมชนะ 2 เกมเสมอ 3 เกมแพ้ 1 เกมฟอร์มก็ยังพอไหวครับเจอทีมใหญ่กว่ามา 3 เกมก็แพ้แค่เกมเดียวทอตแนมฮอตสเปอร์ครับอันดับที่ 8 ครับเกมล่าสุดยูโรปาลีกไปเยือนเฟเรนวารอชีทีซีชนะ2-1ครับฟอร์สุดไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถล่มไป3-0ครับชนะ 5 เกมติดต่อกันในทุกรายการฟอร์มร้อนแรงสุดๆครับแม้จะขาดชงฮงมินในลีกแข่งมาแล้ว 6 เกมชนะ 3 เกมเสมอ 1 เกมแพ้ 2 เกมในเกมนี้ครับไบรตันโฮฟอัลเบียนไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันเป็นรองเยอะมากไม่น่าเปิดเกมแรกครับคงเสมอก็คงพอใจครับเกมนี้ประคองเกมรอส่วนกับทีมเยือนทอตแนมฮอตสเปอร์ครับความมั่นใจเต็มเปี่ยมชนะมารัวๆครับเกมนี้ต้องการชนะไล่ล่าจ่าฝูงเปิดเกมรุกเต็มที่เกมนี้ครับว่าทอตแนมฮอตสเปอร์เบียดชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์ครับทอตแนมฮอตสเปอร์ชนะ2-1ครับฟันธงครับทอตแนมฮอตสเปอร์ชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างลาเวสพบกับบาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนาหลังพ่ายโอซาซูน่าเสียสถิติชนะรวดในลาลิกาก็ระบายด้วยการถล่มยังบอยส่วนในเกมนี้บุกถิ่นอาลาเวสครับยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยครับผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดครับอาลาเวสเปิดบ้านแพ้ไป1-3ครับในการเจอกันมาอาลาเวสแพ้3เกมต่อกัน10เกมล่าสุดยังไม่เคยชนะเลยครับเสมอ2เกมแพ้8เกมสู้ไม่ได้เลยครับเมื่อเจอกันถ้าทีมทางฝั่งอาลาเวสครับกุนซืออย่างรุยกาเซียปลาซ่าครับยังต้องรอประเมินความฟิตของอูโกโนบัวตัวริมเส้นตัวใหม่จากแข้งเอเบเรซิฟนอกจากนั้นไม่มีปัญหาด้านเพิ่มเติมครับด้านการจัดทัพเข้าประจำระบบ 4-2-3-1 ครับนำโดยโทนี่มาร์ติเนสยืนหน้าเป้าพร้อมด้วยการอสบินเซนเต้สตอคอฟครับผมแล้วก็การอสมาตินครับคอยปั่นเกมแดนกลางสภาพที่น้องฝั่งบาร์เซโลนาครับยังขาดตัวเจ็บเพียบไม่ว่าจะเป็นเฟรมินโลเปสดานี่โอโมมาร์คเบนนาสอันเดรียสคิเตเชนโรนัลอาราโฮกาบี้รวมถึงมาร์คอันเดรียเตสเกนด้วยครับปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฝอนแฟรงกี้เดยองยังไม่พร้อมลงเป็นตัวจริงครับแต่จะได้ตัวของเอริกกาเซียครับพ้นโทษแบนในเกมยุโรปในรายของวอยเช็คเชสนี่ครับกับล้ำเลิกแขวนถุงมือเซ็นฟรีระยะสั้นมาทดแทนแทสเตเกนครับผมแต่คาดว่าอินจากกี้เป็นยากครับจะลงเฝ้าเสาต่อคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยมี3ประสานเกมรุกอย่างราฟินยากับตันคนใหม่ประสานงานกับเจ้าหนูรามินยามานแล้วก็หน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ครับฟอร์ล่าสุดนะครับอาลาเวสอันดับที่ 11 ครับเกมล่าสุดเปลี่ยนเกราเฟ่แพ้0-2ครับฟอร์ล่าสุดแพ้2เกมต่อกันแพ้3เกมจาก4เกมช่วงหลังเนี่ยแพ้มาต่อเนื่องฟอร์มไม่ค่อยจะดีครับแต่เกมในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยครับบาร์เซโลนาอันดับที่1ครับแต่โดนเรอัลมาดริดตามมาเท่ากันแล้วครับแต่แข่งน้อยกว่า1เกมเกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านถล่มยังบอย5-0ครับเกมล่าสุดไปเยือนโอซาซูน่าแพ้2-4ฟอร์มล่าสุดแข่งมา8เกมชนะ7เกมแพ้แค่เกมเดียวในฤดูกาลนี้แพ้2เกมทุกรายการแต่เป็นเกมเยือนทั้งหมดเลยครับในเกมนี้ครับอาลาเวสเกมในบ้านยังไม่แพ้ใครก็จริงครับแต่ฟอร์มช่วงหลังก็แพ้รัวๆเกมนี้ตั้งรับรอสวนกลับหวังเพียง1คะแนนครับทีมเยือนบาร์เซโลนาต้องการคะแนนหนีคู่แข่งเรียกความมั่นใจกลับคืนมาเกมนี้ใส่เกมรุกเต็มที่ครับเกมนี้เขาว่าบาร์เซโลนาเอาชนะได้อย่างแน่นอนสถิติบ่งชี้อย่างนั้นครับสกอร์เทียครับบาร์เซโลนาชนะ3-1ครับฟันธงครับบาร์เซโลนาชนะครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นมิวนิกสะดุด2เกมติดหลังเจ้าเลเวอร์คูเซ่นเสียสถิติชนะรวดต่อและด้วยแพ้หนแรกของซีซั่นด้วยน้ำมือของวีดครับคราวนี้มีคิวเยือนแฟรงก์เฟิร์ตพ่วงเดิมพัน จ่าฝูงบุนเดสลีกาครับผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับไบเยิร์นมิวนิกชนะไป2-1ครับในการเจอมาไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะ3เกมเสมอ1เกมแพ้6เกมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นรองชัดเจนเลยครับและที่ทางฝั่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับดีโน่ทอปโฮมเดอร์ครับยังคงไร้ตัวของแมนดี้รูเน่ออสการ์ฮอรุน2กองกลางที่บาดเจ็บอยู่ครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือต้องลุ้นความฟิตของเควินทรัปครับผมโกมือหนึ่งที่เจ็บสะโพกโดยมีคาวยานซานโตสพร้อม standby อีกเกมครับแต่นอกจากนั้นไม่มีปัญหาเพิ่มเติมครับคาดว่าจะมาบวก4-1-4-1ครับโดยมีหน้าเป้าอย่างโอมานมารุชสตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่ยิงไปแล้ว6ประตูนำโดยดาวซัลโวบุนเดสลีกาเวลานี้ครับสวัสดีนะฝั่งไบเยิร์นมิวนิกครับแวงซองคอมพานีจะหมดสิทธิ์ใช้งานกามันโมเชล่าเจ็บสะโพกพักราวๆปลายเดือนนี้ครับตลอดจนตัวเด้งรายเดิมๆอย่างชาชาบอยโจเจฟสตานิชิชฮิโรกิอิโตะรวมไปถึงสเวนอูไลส์ครับผมโกลมือหนึ่งโกสำรองที่โดนแบนข้อหาใช้คำพูดไม่เหมาะสมพาดพิงผู้บริหารสโมสรครับเลเวอร์คูเซ่นการจะรับในแนวรุกจะใช้โทมัสมุลเลอร์ครับลงแทนโมเชล่าคาดว่าจะมาบวก4-2 3-1ครับโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างโทมัสมุลเลอร์ลงแทนที่โมเชล่าคอยปั่นเกมร่วมกับไมเคิลโอดิเช่แชร์กานาบีสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างแฮร์รี่เคนครับผมยิงดาวยิงสูงสุดบุนเดสลีกาในซีซั่นก่อนครับฟอร์สุดนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่2ครับเกมล่าสุดยูโรปาลีกไปเยือนเบซิตัส JK ชนะมา3-2ครับฟอร์มล่าสุดไปเยือนโฮลสไตน์คิวชนะ4-2ฟอร์มล่าสุดชนะ5เกมจาก6เกมในทุกรายการเลยครับฟอร์มร้อนแรงมากหลังจากที่เปิดฤดูกาลพ่ายแพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ไม่แพ้ใครเลยครับไบเยิร์นมิวนิกอันดับที่1ครับจ่าฝูงเกมล่าสุดแชมเปี้ยนลีกไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้มา0-1ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น1-1ฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครมา2เกมต่อกันแต่เพิ่งจะแพ้แค่เกมแรกในฤดูกาลนี้ครับแต่ในลีกยังไม่แพ้ใครเลย5เกมจากชนะ4เกมแพ้เสมอ1เกมในลีกฟอร์มร้อนแรงอยู่ครับในเกมนี้ครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตกำลังมั่นใจสุดๆครับเกมนี้เปิดเกมรุกใส่เต็มที่ครับหวังทีมเยือนฟอร์มตกลงไปทีมเยือนไบเยิร์นมิวนิกครับต้องการชนะเช่นกันครับหนีคู่แข่งทีมอื่นๆที่พากันพลาดในวันเสาร์เกมนี้เปิดเกมแรกแน่นอนครับเกมนี้คาดว่าไบเยิร์นมิวนิกน่าจะเบียดชนะได้ครับสกอร์แรกครับไบเยิร์นมิวนิกชนะ2-0ครับฟันธงครับไบเยิร์นมิวนิกชนะครับสำหรับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซเรียอาอิตาลีครับระหว่างฟิออเรนติน่าพบกับเอซีมิลานครับเกมล่าสุดนะครับฟิออเรนติน่าเปิดบ้านแพ้ไป1-2ครับในการจะมาฟิออเรนติน่าแพ้2เกมติดต่อกันฟิออเรนติน่าชนะ3เกมเสมอ1เกมแพ้6เกมฟิออเรนติน่าเป็นรองชัดเจนเลยครับและที่ทางฝั่งฟิออเรนติน่าครับกุนซืออย่างราฟาเอเล่ปาลาดิโนครับสภาพความพร้อมในวันนี้นอกจากตัวเจ็บหน้าเก่ายังเสียกองกลางอย่างโรนัลโดมันดาโกราครับที่เดี้ยงจากเกมยุโรปกลางสัปดาห์เพิ่มเข้ามาอีกรายครับคาดว่าจะมาบวก3-4-2-1ครับโดยมีอัลเบิร์ตกุมุสันอันเดรสโครบานีคอยปั่นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวต่อเป้าอย่างมอยเชสครีนและล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับซาที่ทางฝั่งเอซีมิลานครับกุนซืออย่างเปาโลฟอนเซกาครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดกองหลังดาวรุ่งอย่างดาวิเดบาเซซากิครับที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมลีกล่าสุดครับขณะที่ตัวเจ็บยังมีแต่หน้าเดิมๆครับนอกจากนั้นจะมีข่าวดีคือเนื่องจากพวกเขาจะได้ตัวของเซนเตอร์แบ็กอย่างมาริกเทียวครับหายเจ็บกลับมาฟิตช่วยทีมได้ทันครับข้าพเจ้ามาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างคริสเตียนปูริเชสอัลบาโรโมราตาลาฟาเอลเลอาคอยปั่นเกมสนับสนุนของตัวเป้าอย่างเทรมี่โอบราฮัมครับและล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับฟิออเรนติน่าที่ 12 ครับเกมล่าสุดในยูฟ่าคอนเฟอ คอนเฟอเรนซ์ลีกครับเปิดบ้านชนะเดอะนิวเซนต์2-0ครับเกมล่าสุดไปเยือนเอมโปลีเสมอไป0-0เกมในบ้านยังไม่แพ้กันเลยครับฤดูกาลนี้แข่งมา6เกมชนะ1เกมเสมอ4เกมแพ้1เกมเสมอไปเยอะ9ฟอร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เอซีมิลานอันดับที่3ครับเกมล่าสุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแพ้มา0-1ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเลเช่3-0ในลีกชนะ3เกมต่อกัน6เกมชนะ3เกมเสมอ2เกมแพ้1เกมฟอร์มเริ่มดีขึ้นครับยกเว้นบอลยุโรปที่แพ้เลยแล้วเกมวันนี้ครับฟิออเรนติน่าเสมอเยอะครับต้องการชนะในบ้านเกมนี้ใส่เกมรุกเต็มที่ครับทีมเยือนเอซีมิลานในลีกยังไหวครับเกมนี้ประคองเกมรอสวนกลับเกมนี้เข้าไปเอซีมิลานน่าจะเบียดชนะได้ครับสกอร์ที่คาดครับเอซีมิลานชนะ2-1ครับฟันธงครับเอซีมิลานชนะครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากแบบนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากแบบนี้ครับสวัสดีครับผม